รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทค่ะเป็นเดทแต่งลูกไม้แบบนี้นะพี่ต้นนี้เขาจะเป็นเหมือนฟิลใส่คุมนะลูกไม้คือเนื้อสวยมากๆงานตัวนี้นะคะพี่งานใต้ยอย่างดีงานเป็นอคอกลมนะแขนส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวงานเป็นของสาวอวบแล่พี่ดูชายกระโปรงนะคะพี่ไม่ได้ตัดชายตรงงานสวยมากๆลูกไม้ด้านหน้าเนื้อหนาอ,อย่างดีงานเก็บขายส่งผ้าพรีเมียมเลยส่วนซับไมเนื้อหนาอ,อย่างดีเหมือนเดิมค่ะพี่มั่นใจได้เลยส่วนด้านหลังพี่เป็นผ้าเทปต,ตัวเดิมค่ะเป็นผ้ายืดวินเวฟนะ ที่เนื้อผ้าของเขาจันุ่มยืยใส่สบายด้านหลังจะไม่มีซับไม้นะชุดนี้ผ้าไม่ต้องรีบีค่ะพี่ส่วนด้านหน้าก็แต่งลูกไม้สวยๆแบบนี้แล้วก็มีซับไม้นะคะพี่ด้านหน้าเนื้อหนาให้อย่างดีเลยตัวนี้เป็นฟิลใสคุมแบบนี้นะคะพี่รุ่นนี้ค่ะอ,อกหน้าผ้า50นิ้วความยาวชุด40นิ้วนะคะพี่40-41นิ้วนะความยาวนะตัวนี้นะคะพี่เป็นซีไซส์ค่ะมีไซส์เดียวแนะนำอ,อกตั้งแต่38ขึ้นไปใส่สวยพี่ดูทรงนะ เป็นฟิลใสสบายๆแล้วผ้าดีมีน้ำหนักค่ะจะอกเล็กก็ได้จะอกใหญ่ก็ได้นะตัวนี้หนูขอจัดโบให้พี่นะจากปกติเราส่งสามทวนนะบอกเลยรุ่นนี้อันนี้หนูขอให้โรนะสองสามเก้าพอพี่เอาไปแค่สองสามเก้าค่ะพี่ฟังสีจะพูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจเราไล์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องรือที่แสงและโอยที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ต้องหัวตรงนี้นะคะพี่ ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังที่พิมพ์รหัสและจำด้วยสีที่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสําคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะถ้าพี่จะรับสีนี้ที่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะคะที่อกหน้าผ้าห้าิจุดอกอกหน้าผ้าหสิบนิ้วความยาวชุดสี่สี่ส็ดนิ้วตัวนี้นหนูจะโปรให้พี่แค่สองสามเ้าเท่านั้นนะสีบานเย็นนะคะที่เป็นฟิวแบบนี้ใส่คุมแบบนี้นะสีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้ค่ะ พี่พิมว่าสีส้มช้านะคะพี่ลายสวยมากๆเลยตัวนี้ให้แค่สองสามเก้านะคะพี่และสีสุดท้ายะค่ะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มอีกนะคะพี่ตัวนี้ค่าส่ง29บสิบเหมาาทมใจเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกิโวก็ไม่บอกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดสนะผ้าดีมากๆเลยลูกไม้อย่างดีเลยอ,อกหน้าผ้า50นิ้วความยาวชุด4ี่1ี่นิ้วค่ะตัวนี้หนูขอให้โปรพี่พิเศษจริงๆ2 3 9สามเก้าเท่านั้น ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มอีกนะคะพี่งานสวยทุกสีลูกค้าลูกไม้คือสวยมากตัวนี้ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีส้มชาค่ะตัวนี้เป็นส้มชานะนะและสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะคะพี่หนูขอให้โปรพี่ตัวนี้บอกเลยลูกค้าคุ้มมากลายนี้ลูกไม้สวยมากหนูขอให้โปรพี่แค่สองสามเท้าเท่านั้นค่ะพี่พี่ดูเนื้อนะงานสวยมากๆค่ะ